กินข้าวมาแล้ววันนี้ซิ่งเต็มที่วันนี้ซิ่งเต็มที่เลย ไปน้องเนย เอาอันดับแรกไหมวันนี้ เอาอันดับหนึ่งไหม
ต่อให้ก่อน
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 ครับรถสาวเนย เป่ากวางไปล่ะนี่แหละ เป่าวะบ่เป่าอ่ะ อันเป่าก็ไปเป่าเทเลอร์เด้อ
อ๋อมีหมอเป่าบ่จ้ะ
มีหมอเป่าอยู่เทเลอร์บ่
น้องสวัสดีกันตอนเช้าค่ะ ลุงตุงนัง แต่ละขั้น อันแล้วมันบ่จ้อมเป่ากวางล่ะเห็นบ่ผู้สาวเขาเป่ากวางเห็นบ่ ผู้จักเป่ากวางได้ไหม ก่อนสิลงเฮ็ดงานน่ะยังว่าแอร์เย็น นี่เป่ามาแล้วเอา มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
คุณอ่ะไปเบิ้งผู้สาวเป่ากองหุ่นไป ไปเบิ้งผู้สาวเป่ากองด้วย มาดู หน้าที่ของ คนขับรถครับผม ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างครับหน้าที่ของคนขับรถนะครับ อ่า นี่ต้องเป่ากองแบบนี้ครับเป่าแล้วหรอวะ ฮะ แล้วแล้วโอ้นี่มาดูมาดู
จอดผมก็บ่จอดเว้ย
มาดูอีก อ่านี่คือ ตรวจเช็คสภาพรถ ก่อนออกใช้งานทุกวันครับประจำวัน อ่า นี่ครับ นี่ ต้องเฮ็ดจังซี่ครับพี่น้องนี่นี่เห็นบ่พุ่นน่ะคล่องแคล่วเลยเบ้ยพุ่นน่ะ
จังค่อยหายใจออก
จบหลักสูตรแล้ว ไงแห้งบ่ว่างั้น
ไงเลยเนี่ย
ฮะ ไงตัวทางหินฝุ่นที่มันไง ต้องเป่าทุกวันนะครับ กรองอากาศ ถ้าไม่เป่าก็คือ หนึ่งวันนี่ไม่ได้ครับมันจะตันเลย เขาทำได้ ของเรามัน วันนี้นี่แดดแจ่มเลยครับร้อนเลยแหละวันนี้ คันมันใส่ได้ก็ ขายตามสภาพคันมันใส่ว่าได้ก็ได้ขายสากแล้วมันขายสากเขาก็สั่งกิโลแล้ว มันก็มี
ไปย่างว่าไทยเนี่ย
อ่า เดี๋ยวไปเบิ้งให้ โอเค เอารถกระบะออกให้เขาหน่อย เออไม่ต้องห้ามว่าไฟดอก
มาโอ้ โอ้มาแล้ว รอบแรกค่ะรอบแรกเที่ยวแรก เก่งมากค่ะเก่งมากยอมรับเลยฝีมือ พี่ขอคารวะน้อง <laughs> เก่งอีหลีค่ะครับรถอ่ะ สิบ่มีความตกใจเลยนะ คนเซียนแล้วคนเซียนแล้ว เป็นทุกอย่าง
เอาแก้กับสามตาบ่เปลี่ยน
โอ้ยมันสิเป็นจังไดมันบ่เป็นเนาะ เล็กไหมเนาะสิไปรู้
ว่าการว่าเอาแก้
<laughs> เอาเขาเซียนมาแล้วเขาเรียนมาก่อน เขาเรียนมาจะก็จักปีแล้วของอยู่ยังเบบีอยู่เนี่ย
ยังไปโดดกอไผ่อยู่
เอ้ย เก่งก็บักนวลหมุนเด้อบอกให้ <laughs> เอานี่ระดับเทพแล้ว ครับปานผู้ชายพุ่นแล้วบ่มีความตกใจพุ่นแล้ว มาแล้วค่ะทางนี้กับผู้บ่าวคือกันค่ะ โอ้ เก่งค่ะ มีแต่ผู้เก่งๆแต่คนเก่งๆเลย บ่มีขับสะวืดสะวาดเด้พี่น้อง ถือว่าเซียนมากค่ะ แต่ละคน นายอานนท์